บสวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจ ท่านที่เข้ามารับชมทั้งช่อง YouTube หรือว่าทั้งเพจ Facebook นะครับมื้อนี้เราไปตามนะครับหลายๆท่านอาจจะจำได้เนาะปู่ทองหล่อที่นี่ว่า ปู่ทองหล่อย้ายวัดบ่อยู่แต่ว่าเฮาก็จะมาตามพ่อดีเนาะพ่อใหญ่ดีที่เราเป็นผู้ใกล้ชิดกับปู่ทองหล่อนะครับ
ปู่ทองหล่อ
อ่ะ
เพิ่นมาอยู่วัดหลวงปู่ศุขนี่
นี่นำมาจนฮอดบ้านพอดี
โดนมาได้ครับ
ที่แรกเพิ่นไปออกจากนี่
อ๋อ
ไป อยู่พูนทางประไทย
ครับ
เพราะบัวใหญ่
อืม
บ่ใหญ่ แล้วทีนี้เพิ่นนี่
แล้วก็วันนี้ มันว่าเป็นตาอยู่
ครับ
เขาเลยกลับมา
ครับ
ที่ก็เขาก็เคย หลวงปู่สุขเพิ่นก็คุยนำ
อืม
เรื่องเขาให้มาอยู่แต่ว่าเขา มันมีคนพูดบ่
ครับครับ
ที่หูเขาเขาก็เลยไป
อ๋อ
แต่เราบ่อยู่นี่เราบอกถูก อุ๊ย เราบอกถูกบ่เนี่ย
พูดบอกถูกอีเพิ่นสักบ่ใหญ่เพิ่น
เราไปอยู่พุ่นโดนเติบเด้เนาะ
มันผมก็บ่ได้ไปหาเพิ่นนี่ล่ะ
อันพ่อใหญ่รู้ว่าเพิ่นอยู่วัดใดตอนนี้เพิ่นไปอยู่วัดใดจำวัดใด
อืม
เดี๋ยวเนี่ย
ครับ
ครับ
ให้ไปอยู่วัดป่าเด้อ
วัดป่าอยู่
วัดป่า
ป่า
ไสครับ
วัดป่า ใหญ่หน่อย
วัดป่าเปื่อยน้อย
วัดป่าเปื่อยน้อย
เปื่อยน้อย
ครับ
วัดป่าใหญ่หน่อย
อันเรา
ป่าเปื่อยน้อย
มานี่เราไปแต่มื้อใดนี่ที่ว่าเรามา
ไป
หาปู่สุข
4-5 มื้อแล้ว
ไปได้4-5มื้อแล้ว
5 วัน 6 วันแล้ว ว่าจะไปส่งเขาก็บ่ได้ไปเขาไปตอนค่ำนะตอนเย็น
อืม ครับ
เพิ่นทิ้งทวนมาตัวใดล่ะใหญ่
เขาออกจากนี่ตอนค่ำ ก็เลยบ่ได้ไปส่งเขา
ปู่สุขเราบอกว่า
ให้มาหาพ่อ
ปู่ทองหล่อมาก็
ให้มาหา
ว่าให้มาหาพอดีเด้อว่าซั่นผมก็ ทีมงานก็นำหานำฮอดบ้านพอดีเลย
ตอนนี้เพิ่นไปอยู่วัดเปื่อยน้อยวัดป่า
วัดเปียน้อยอยู่วัดป่า
เปื่อยน้อยทั้ง
อยู่เป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นตำบลครับ
อันนี้ผมก็บ่ได้ไป
อ๋อ
มันต้องอยู่ในป่าแบบวัดป่านี่แหละ
รู้แค่อยู่วัดป่าเนาะครับ
เป็นวัดป่าอยู่อำเภอเปื่อยน้อย
เปียน้อยเพิ่นไปได้5 วันนี่แหละ
เปื่อยน้อยขอนแก่นเนาะ
บัดทีนี้เพิ่น
มันเปียน้อยมัน
สำหรับ
บัดทีนี้
ขอนแก่นบ่
บัดทีนี้เพิ่นทิ้ง
ขึ้นขอนแก่นบ่ครับ
เพิ่น
ทวนมาตัวใด
ขอนแก่นนึงไว้
ทิ้งทวนตัวใดครับ
ฮะ
เพิ่นทิ้งทวนก่อนย้ายวัด
พอดี
ก่อนเราสิไปเราได้ให้เลขพ่อใหญ่ไว้แหน่บ่
ก็เขียนให้อยู่ 540
ติ เอา
540
ทีมงานเรา
งวดว่าหันเพิ่น มันเลขหยอกวันเนาะให้591
อืม ได้ข่าวว่าพ่อใหญ่ถูกหลายพร้อมเด้งวดว่าคั่นน่ะแม่นบ่
ซื้อ50 บาท
โอ้เอ้า
ว่าซื้อคือว่า
ผู้เฒ่า
ความฝันของฝันเห็นผีตายบ้านหลังนั้นอยู่หั่น
อืมครับ
บ้านเลขที่เขา109
อืม
พอดีลูกสาวโทรมาบอก19ตัวเดียว
ครับ
ครับ
อืม
ก็เลยมันเข้ากันก็อันนี้น
พ่อใหญ่ก็เลยได้
ครับ
ำแล้วมือหลังมามันนอนตื่นมาอีกฝันว่าผีไอ้มาบอกกัน
ครับ
มาบอกเมียเขาเถอะเมียเขาในความฝันเมียเขามาบอกเฮ้ยนี่เลข ซื้อแล้วเลขออก19แล้วนะ
พ่อใหญ่ดี
พอแต่นั่งฟังดูโอ้
พ่อใหญ่ดีคือพามานั่งตากแดดเนาะ
ถือว่า 50 บาทเนี่ย <laughs> ก็ได้ทุนขึ้น
<laughs> ครับ
ครับ
เอา
คนนี้ก็มักเนาะ
โอ้พ่อใหญ่เราก็มัก
พ่อใหญ่ไปหาเราบ่นี่
มักเล่น
ที่ไปหาปู่ทองหล่อบ่นี่
อันนี้ยังไม่
ไปบ่
ท่านคุยกันเลยครับหลานชาย
อ๋อเดี๋ยวผม ติไปแล้ว
เออไป
เดี๋ยวสิไปหาเราอยู่
ครับ สิไปตามหาเรา
เออ
เนาะ
ครับ
ครับผม
วัดป่า
วัดป่าไปเปียน้อยวัดป่าเปียน้อยว่า
วัดป่าเปือยน้อย
ซื้อวัดป่าเปื่อยน้อยเลยบ่
เขาก็แยกไปหนีได้ออกจากนี่ไป ไอ้ บ้านสะขาม ไปบ้านสะขามก็บ้านบงแม่นบ่
ครับ
ครับ
ไปทางแยกไปทางบุรีรัมย์ แล้วก็พ่อไปถึงนั้นก็เลี้ยวซ้าย วิ่งตรงไปเลย ไปเปียน้อยไป
เปื่อยน้อย
เปียน้อย
หน่วยบันบง
ซื้อ วัดป่าเปื่อยน้อยใช่บ่ครับพ่อ
ไปบ้านบงแล้วก็ พอถึงบ้านบงแล้วก็ ทางแยกไป เอียงเขาเอิ้นไอ้ เขตต่อเขตครับ สองห้องนี่แหละเปียน้อย
บ่ไกล
บ่ไกลกันดอก ว่าจะพากันไปเลยมันท่านมีเวลา
ครับ
งานมันหลายโพด
แต่ว่างวดนี้ก่อนเราสิไปนี่เราให้
เขียนเฒ่าเขียนให้
เขียนตัวใดครับเอามาอีกจักเที่ยแหน่
เพิ่นเขียนให้จังมื้อนี้มื้อหลังก็ คนเมามาถือหูเลยเฒ่าเลยไป
ครับ
ตัวใดก็พอ
ฮะ
ตัวใดก็
540
540
540ตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วบ่ครับ
ตัวเดียว
แล้วบ่ให้สองตัวติ
ก็งวดก่อนก็591ได้ล่ะ
เราก็ให้ตัวเดียวคือกัน
ตัวเดียว
ก็แค่นั้นแหละ
ครับ
นี่เนาะ
แต่ว่าเพิ่นเล่นเลขหลายหางแล้วเจ้าของเพิ่นเล่น เลข3ตัว นี่คันผมเล่นเลข3ตัวผมถือ หลายบาท เพราะว่าเลขบ้านเขาเนี่ย109
โอ้ตรง
สามตัวตรงแล้วเนาะ
มันก็ออกไปเลยนี่นะ 09 019
ๆออกถูกตัวเลยตัวนั้น ครับ 3ตัวถูกเบิดเลย
019 19
งวดนี้พ่อมักตัวใดของพ่อนะของพ่อมักตัวใดงวดนี้ ของพ่อมักตัวใด พ่อมักตัวใด
ไอ้ ลูกสาวโทรมาบอกงวดก่อนลูกสาวโทรมาบอก19ตัวเดียวงวดนี้ มันบอกเลข3ตัว
โทรมาบอกแล้ว
คือว่าเขาได้มานะ
ครับตัวใดครับพ่อ
327
327
327
โอ้งามอยู่เดะเนาะ
อันนี้ลูกสาวโทรมาบอกพ่อเนาะ
ลองตามเบิ่งเนาะ
โทรไปถามมันคือว่า ซื้อเที่ยวเขา
เขาให้แค่2ตัว เดี๋ยวนี้ให้ 3เลย
มันโทรถูก
ครับ
3
พ่อดี นี่327กับ
ไปหาหลวงปู่สุขก่อนนี่
ไปมาแล้วครับ
ไปมาแล้วครับเลยมาหาพ่อนี่แหละเลยมาตามหา
ก็ได้เข้า
โอ้ยเห็นได้ว่าขี่รถผมขี่รถมานี่บ้านใดว่าถามหาเจ้ายกมือรับเดินมา
ปู่ทองหล่อล่ะก็เลยมานำ
<laughs> เออตอนนั้นแหละเอ้าผมไปหาเพิ่นรถ
พ่อ ครับผมพ่อ
อยู่วัดป่านี่แหละ
ครับครับ
วัดป่าไอ้
ไปน้อย
เปื่อยน้อย
เปียน้อย
บันบง
ทิ้งทวนก่อนจากวัด
เรียกคันจะไปบอก
ทิ้งทวน540 เราบอก
540ของพ่อดี
540 ตัวเดียว
327
327
เท่านั้นแหละ
ส่วนเลข
ครับผม อ่ะโอเคครับผม
พอดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ผมขอบคุณพอดีครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณพอดีหลาย
ผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ